น้ำหลากท่วมปักธงชัย โคราชระส่ำ อ่างเก็บน้ำหินตะโง่แตก ผู้ว่าราชการโคราชออกหนังสือเตือนประชาชนในพื้นที่ เขตอำเภอเมือง ปากช่อง ปักธงชัย สีคิ้ว สูงเนิน และอำเภออื่นๆ ริมลำตะคอง ลำพระเพลิง และลำน้ำสาขา ให้เตรียมรับมือมวลน้ำจำนวนมาก ที่กำลังจะไหลไปยังพื้นที่ดังกล่าวส่งผลให้เกิดน้ำท่วม น้ำล้นตลิ่ง เนื่องจากมีฝนตกหนักบริเวณต้นน้ำติดต่อกันหลายวัน ทำให้เขื่อนลำพระเพลิงมีปริมาณน้ำมากกว่าความจุ ต้องเร่งระบายน้ำออก ขณะที่เขื่อนลำตะคองมีปริมาณน้ำกว่า 90% และมีมวลน้ำอีกจำนวนมากที่ต้องรองรับ คาดว่าจะต้องมีการเร่งระบายน้ำในเร็วๆนี้ ขอให้ประชาชนเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ล่าสุดเมื่อเวลา 19 นาฬิกามีรายงานสถานการณ์ฉุกเฉินระบุว่าอ่างเก็บน้ำหินตะโง่แตก แจ้งเตือนให้ประชาชนตำบลลำนางแก้ว ตำบลบ่อปลาทอง อำเภอปักธงชัย เก็บของขึ้นที่สูงและเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำพระเพลิง ชี้แจงกรณีดังกล่าวว่าจากการตรวจสอบพบว่าอ่างเก็บน้ำหินตะงูตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลลำนางแก้ว อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เป็นงานชลประทานขนาดเล็ก ก่อสร้างโดยโครงการชลประทานจังหวัดนครราชสีมา แล้วเสร็จตั้งแต่ปี 2530 และทำการโอนภารกิจให้กับเทศบาลตำบลลำนางแก้ว เมื่อปี 2546 เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมกำลังแรงพัดผ่านทำให้มีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้พื้นดินบริเวณดังกล่าวทรุดตัวลง ทำให้ส่วนของหูฝายเกิดการชำรุดเสียหาย ทำให้มีปริมาณน้ำจำนวนมากไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ขณะนี้ทีมงานกู้ภัยจังหวัดนครราชสีมาได้เข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่แล้ว ทั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้ดำเนินการเข้าไปสำรวจความเสียหายและซ่อมแซมที่เสียหายต่อไป ศูนย์ข่าวนครราชสีมา แจ้งเขื่อนลำพระเพลิงล้นทะลักท่วมปักธงชัย เขื่อนลำพระเพลิงน้ำเพิ่มสูงต่อเนื่อง ล้นสปริงเวย์ทะลักท่วมปักธงชัย โชคชัย ขยายวงกว้างท่วมอ่วมกว่า 10 ตำบล ด้านเขื่อนลำตะคองจ่อเต็มน้ำพุ่งทะลุ 90% เตรียมระบายน้ำรับมวลน้ำใหม่ ขณะเขาใหญ่เตือนรับน้ำป่าอีกรอบหลังฝนตกหนัก ส่วนตัวเมืองโคราชยังระทม เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครราชสีมาว่าเขื่อนลำพระเพลิง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ที่มีปริมาณน้ำเกินระดับการกักเก็บ โดยล่าสุดวันนี้ปริมาณน้ำ 157.73 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 101.76% ของความจุระดับกักเก็บที่ 155 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยมีปริมาณน้ำไหลลงอ่างเพิ่ม 11.821 ล้านลูกบาศก์เมตร สูงกว่าระดับกักเก็บน้ำระดับน้ำล้นสปริงเวย์ 0.91 เมตร เนื่องจากมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ในพื้นที่รับน้ำของอ่างเก็บน้ำ แนวโน้มที่จะมีฝนตกหนักอีก 2-3 วัน และยังคงมีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มีน้ำส่วนเกินไหลล้นสปริงเวย์หรือปากแตร ทางระบายน้ำล้นทางด้านท้ายเขื่อนปริมาณ 4.769 ล้านลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำลงคลองธรรมชาติอีก 9.233 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน รวมเป็น 13.993 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน และมีแนวโน้มมากขึ้นเป็นระยะ ทำให้พื้นที่น้ำท่วมได้รับผลกระทบตามลำน้ำลำพระเพลิง และลำน้ำสาขาตามที่ราบลุ่ม ติดลำน้ำแผ่ขยายวงกว้างมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำน้ำพระเพลิง ได้ออกหนังสือแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นฉบับล่าสุดฉบับที่ 2 เมื่อเวลา 20:30 น.ของคืนวันที่ 16 ตุลาคม 2563 ให้แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำในเขตพื้นที่ 10 ตำบล อำเภอปักธงชัย และอำเภอโชคชัย ประกอบด้วยตำบลลำนางแก้ว ตำบลตะขบ ตำบลสุขเกษม ตำบลงิ้ว ตำบลนกออก ตำบลดอน ตำบลเมืองปัก อำเภอปักธงชัย และตำบลท่าลาดขาว ตำบลพลับพลา ตำบลกระโทก อำเภอโชคชัย เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด และเก็บของขึ้นที่สูงเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เนื่องจากเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2563 มีฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่รับน้ำเหนือเขื่อนลำพระเพลิง คาดว่าน้ำจะไหลลงเขื่อนเป็นจำนวนมาก ปริมาณน้ำในเขื่อนจะยกระดับเพิ่มสูงขึ้น และจะทำให้มีน้ำไหลล้นทางระบายน้ำล้นลงสู่คลองธรรมชาติลำพระเพลิงเป็นจำนวนมาก เขื่อนลำพระเพลิง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา มีปริมาณน้ำ 157.73 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 101.76% ของความจุที่ 155 ล้านลูกบาศก์เมตร ล่าสุดสถานการณ์น้ำท่วมได้รับผลกระทบจากลำน้ำพระเพลิงและลำน้ำสาขาในพื้นที่อำเภอปักธงชัยได้เกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่งทะลักเข้าท่วมถนน บ้านเรือนประชาชนและพื้นที่เกษตร ขยายวงกว้างมากขึ้นอย่างต่อเนื่องกว่า 10 ตำบล โดยพื้นที่ตำบลที่ได้รับผลกระทบหนักน้ำท่วมสูงอยู่ในขณะนี้ เช่นตำบลตะขบ หมู่ที่ 10 13 บ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมกว่า 28 ครัวเรือน ตำบลนกออก หมู่ที่ 2 6 7 บ้านเรือนประชาชนน้ำท่วมกว่า 27 ครัวเรือน ตำบลโคกไทย หมู่ที่ 1 2 และ 3 ตำบลดอน หมู่ที่ 2 และ 4 เป็นต้น ซึ่งล่าสุดระดับน้ำท่วมยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่อำเภอโชคชัยปัจจุบันน้ำไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านเรือนประชาชนและโรงเรียนใน 3 ตำบลได้แก่ตำบลพลับพลาหมู่ที่ 6 น้ำท่วมโรงเรียนบ้านกอกวิทยามานาน 4-5 วันแล้ว ระดับน้ำสูงประมาณ 30 เซนติเมตร และยังคงมีมวลน้ำจากลำน้ำสาขาของลำพระเพลิงไหลเอ่อทะลักเข้ามาสมทบในตัวโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ต้องปิดโรงเรียนต่อไปอย่างไม่มีกำหนด ตำบลด่านเกวียนหมู่ที่ 4 5 6 9 10 น้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน 65 ครัวเรือน เดือดร้อน 195 ราย ต้องอพยพไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวกว่า 10 ราย และตำบลกระโทกหมู่ที่ 11 น้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน 8 ครัวเรือนเป็นต้น ขณะที่เขื่อนลำตะคอง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา 1 ใน 4 เขื่อนขนาดใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมา ที่รับน้ำจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และพื้นที่อำเภอปากช่อง ล่าสุดมีปริมาณน้ำสูงถึง 284.17 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 90.36 ของความจุที่ระดับกักเก็บ 314 ล้านลูกบาศก์เมตร และวันนี้ทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แจ้งเตือนพื้นที่ด้านล่าง ให้เตรียมพร้อมรับมือน้ำป่าไหลหลากอีกรอบ เนื่องจากเกิดฝนตกหนักบนอุทยานแห่งชาติมาอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากลงพื้นที่ด้านล่างอีกครั้ง และขณะนี้ได้มีมวลน้ำบางส่วนเริ่มไหลลงมาตามลำน้ำตะคองสู่อำเภอปากช่องแล้ว ส่วนในเขตตัวเมืองนครราชสีมา โดยเฉพาะตำบลหัวทะเล อำเภอเมืองนครราชสีมา ชาวบ้านในพื้นที่ 4 หมู่บ้าน ได้แก่หมู่บ้านมงคลชัยวิเวศ หมู่บ้านสุภโชค หมู่บ้านธนาภา และหมู่บ้านวรการ ถูกน้ำท่วมซ้ำซาก ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก